สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ครูปัทมารีมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะ เปิดดวงในเรื่องของคุณแม่นะคะ คุณแม่ จะเลือกอะไรนะคะ ลูกนะคะ กับเงินนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ คำถามแม่ก็จะคัดคำถามเด็ดๆนะคะ ที่ FC ถามไว้นะคะ 1 ก็คือคุณแม่จะไปยังไงต่อนะคะ 2 นะคะ คดีนี้ลุงอัดจะทำต่อได้ไหมนะคะ 3 จะชนะไหมนะคะ แล้วก็ 4 ถ้าคนบนเรือเสนอเงินให้จบคดีคุณแม่จะเลือกอะไรนะคะ อันนี้นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาตั้งสมาธินะคะ ตั้งจิตด้วยกันนะคะ อยากรู้อะไรก็ให้ออกมานะคะ ทุกคน ลุ้นกันนะคะว่าคำตอบจะออกมายังไงนะคะ เดี๋ยวแม่จะหยิบพื้นฐานดวงนะคะ ของคุณแม่นะคะ ตอนนี้นะคะ รวมๆเลยนะคะ พื้นฐานคุณแม่เป็นอย่างไรนะ ช่วงนี้นะ 1 2 นะคะ 3 4 นะคะ 5 นะคะ 6 7 8 9 นะคะ 10 มาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะ ไพ่ใบที่1ก็คือตัวคุณแม่นะคะ ช่วงนี้นะคะ มองหาลู่ทาง เหมือนจะหาเงินหาทองอยู่นะคะ ช่วงนี้นะ ลักษณะ ทำยังไงจะได้เงินนะคะ สิ่งที่คิดไว้นะคะสำเร็จนะ ในเรื่องเงินทอง เพราะว่าช่วงนี้เหมือนการเงินท่านหมุนเวียนนะคะ เหมือนการเงินหมุนเวียนนะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านมานี่ ก็เพิ่งจะได้เงินมานะคะ มีคนผู้ชายคนนี้นะคะ เอามาให้นะจ๊ะ พื้นฐานรองรับชีวิต ถือมงกุฎถือกระทา อัศวินนะคะ ถือ กระทามีมงกุฎนะคะ ก็ได้เงินมาส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้นะ อนาคตที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีการขัดแย้งกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ นะ จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันนะคะ เดี๋ยวจะมีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็เหมือนจะแบบมีความผิดหวังอยู่นะคะ ช่วงนี้นะ อัศวินขี่ม้าขาวของเรานะ นี่ แต่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คอยช่วยเหลือท่านอยู่นะคะ แล้วก็มีผู้หญิงเก่ง อีกคนหนึ่งนะคะที่ช่วยเหลือท่านอยู่นะคะมีคนเก่งนะผู้หญิงคนนี้นะจับหัวเสือหัวสิงนะคะ ก็เดี๋ยวมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยตอนนี้แม่ครูก็ช่วยท่านส่งพลังบุญให้ท่านก็ว่าจะจุดเทียนชนะชัยชนะมารให้ท่านอีกนะคะแล้วก็จะเสริมดวงให้ท่านด้วยนะคะ ทำพิธีให้ท่านนะคะเพราะช่วงนี้สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะจะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้ท่านเพื่อที่จะให้เขาเรียกว่าอะไรเสริมดวงให้ท่านนะ ต่อไปนะคะมาดูคำถามนะคะ คำถามที่ถามไว้นะ คำถามก็เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณแม่จะไปต่อยังไงนะคะ ใครอยากให้แม่ดูอะไรหรืออยากให้ทำอะไรก็ FC อยากให้แม่จะทำอะไรก็ทักมานะคะ อยากให้แม่ดูเรื่องอะไรยังไงนะคะ มาดูนะคะคุณแม่จะเป็นยังไงต่อโอ้โห คุณแม่ แต่ก็ยัง50ยัง50นะสิ่งที่ท่านคิดนะบางทีเนี่ยเห็นไหมท่านคิดว่าจะตั้งหลักปักฐานได้แล้วจะมั่นคงจะมีได้เงินอะไรเงี้ยแต่บางทีมันอาจจะพลิกล็อกได้นะ มันยังเป็นพระอาทิตย์ครึ่งพระจันทร์ครึ่งนะคะ สิ่งที่คิดอาจจะไม่ได้อย่างที่คิดนะคะยังพระจันทร์ครึ่งหนึ่งพระอาทิตย์ครึ่งหนึ่งนะคะ กะจะได้เงินตั้งตัวนะตั้งหลักปักฐานได้นะแต่จริง มันยังเป็นพระจันทร์ครึ่งพระอาทิตย์ครึ่งอยู่นะคะ ยังครึ่งครึ่งกลางๆนะยังไม่ได้ว่าสำเร็จได้แน่นอนนะคะ คดีนี้ลุงอาจจะทำต่อได้ไหมจะสำเร็จไหม1 2ช่วงนี้ท่านโอ้ท่านมีความผิดหวังอยู่ในใจอยู่นะเห็นไหมนะ เดินคอตกอยู่เลยนะคะแต่ก็ท่านก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็สู้นะคะ ต่อไปมาดูนะคะมาดูต่อไปนะคะว่า คนบนเรือเสนอเงินให้จบคดีคุณแม่จะเลือกอะไรนะคะ มาดูนะคะว่า จะเลือกอะไรนะ เด็ดเลยนะข้อนี้นะคะ จริงๆแล้วช่วงนี้คุณแม่ก็การเงินหมุนเวียนนะคะ ท่านก็ ช่วงนี้คือทุกอย่างมันก็พลิกแพลงได้สองจิตสองใจเหมือนถูกปิดหูปิดตาสองแง่สองด้านอยู่นะคะเงินทองก็สำคัญนะทุกวันนี้นะ จริงๆท่านก็เป็นคนเก่งนะ เห็นไหมเนี่ยไพ่มันขึ้นเป็นควีนที่ถือดาบเหมือนกันนะ ลองมาติดตามดูกันต่อไปนะคะ แม่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ แรงใจของเราทุกคนน่ะจะช่วยให้ทุกๆอย่างมันกระจ่างและคลี่คลายนะคะ ใคร มีหลักฐานอะไรก็ส่งมาให้คุณอัจฉริยะนะคะ สู้ๆนะคะ ขอให้ทุกคนร่วมมือกันนะคะ อย่าให้มันเงียบนะคะ สงสารน้องนะคะ สาธุสาธุค่ะ ใครมีอะไรก็ทักมานะคะ ปรึกษาแม่ได้นะ โอเคจ้า